เนาะทรงขนตามีทั้งทรง เปิดตาให้ตาหวาน หรือว่าต่อให้เซ็กซี่นะคะ หรือว่าจะต่อเป็นตามธรรมชาติของขนตาเขาก็จะมีหลายทรงนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตาลูกค้าด้วยว่าตาลูกค้าเป็นทรงแบบไหน เราก็เลือกต่อดีไซน์ให้เข้ากับตาลูกค้านะคะ อย่างเช่นคนหางตาตก หางตาตกนะคะ ใครเจอลูกค้าหางตาตกบ้าง หางตาตกนะคะ ไม่แนะนำให้ต่อเป็น ทรง cat eye นะคะ เพราะจะทำให้ตาลูกค้ายิ่งดูตกยิ่งดูเศร้านะคะ เจอลูกค้าหางตาตกแนะนำให้ต่อทรง Open Eye หรือว่า Doll Eye เพื่อเปิดตาลูกค้านะคะ เพื่อที่ให้ตาลูกค้าดูโตดู ดูหวานขึ้นนะคะ ต่อทรง wet look แล้วทรงไม่สวยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าเราวาง ขนตาไม่ตรงนะคะทุกคน wet look เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลย ถ้าเราวางขนตาไม่ตรงมันก็จะทำให้ไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเล็งก่อนที่เราจะวางนะคะ tweezer ที่เราคีบขนตามาแล้วเนี่ยเราเล็ง ดูก่อนว่าช่อเนี่ยตั้งตรงหรือยัง แล้วเราค่อยไปแปะนะคะ มันจะทำให้ช่อขนตาตั้งตรงนะคะ ลูกค้าต่อขนตาที่อื่นมานะคะแล้วมาให้เราเติมขนตา เราก็จะยากนิดนึงนะคะ วิธีนะคะ เติมขนตาที่ลูกค้าไปต่อที่อื่นมานะคะ ให้ ลูกค้าหลับตาแล้วเราก็ใช้ tweezer คีบขนตามาทาบลงอันเดิมก่อนนะคะ ว่าความยาวถ้าเริ่มแรกเราเดาก่อนนะคะ คีบมาทาบนะคะ อันไหนที่มันเท่ากับอันเดิมนะคะ เราก็ใช้เราก็เขียนเลขไว้นะคะ เราสมมติว่า ตรงกลางตาลูกค้าหลับตาใช่ไหมคะ เราก็คีบเบอร์สิบสองขึ้นมา แล้วก็มาทาบดูเนี่ย เบอร์สิบสองเท่ากับอันเดิม อันเก่าที่ลูกค้าต่อมาแปลว่าตรงช่วงกลางตาเราต้องต่อเป็นเบอร์สิบสองเราก็เขียนเขียนไว้ตรง iPad ที่เราแปะไว้นะคะ แล้วก็ตรงหางตา เราก็เดาหรือเราจะ หางตากับหัวตาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะ สั้นกว่าอยู่แล้วนะคะ เราก็ใช้คีบขนตาปลอมแล้วก็มาเทียบนะคะ อันไหนที่มันเท่ากับอันเดิมที่ลูกค้าต่อเราก็ใช้เบอร์นั้น เวลาที่เราเติมแล้วมันจะเท่ากันนะ